ก็มาเช็คอินกันก่อนนะครับ วันนี้ครับเราจะได้วิ่งสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติของน้ำตกด้วย
วันนี้เรามาพบกับงานกิจกรรมวิ่งแข่งขัน
ค่ะ
ขอบคุณครับไปยังผู้ใหญ่ใจดีสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลพบุรีครับโดยท่านมีธรนะครับสุรจังหวัดนะครับ
ลพบุรีฮาล์ฟมาราธอนนะครับวันที่ 30 มีนา 2568 นะครับ
ซึ่งท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีของสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาตรงนี้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมา
อยากให้จัดบ่อยๆ
นี่บรรยากาศนะครับ ตอนเช้า
หลายคนบอกว่า
ตอนนี้เวลา 4:30นะครับ
พี่ มุกมีโอกาสได้ลงโซเชียลว่าวันเราจะมาเป็นพิธีกรงานนี้
ทำไม ว่า จ้า
หลายคนบอกว่ากดไม่ทัน
คืออยากรับเสื้ออยากได้เสื้อ
ถูกต้อง
เพราะมันฟรี
มันสวยด้วย
มันสวยด้วย ดูเสื้อสวยๆอย่างน้องมุกนี่ที่ใส่แบบนี้เลยนี่สวยงามปุ๊บนะฮะ
แต่ว่ายังไม่ได้ซักติดนิดเดียว
นิดเดียวไปเลยสักไม่ต้องซักเพราะมันใหม่อยู่
ก็ถ้าใครสนใจนะคะว่าจะมีกิจกรรมดีๆอย่างแบบนี้
อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับมีการรับบิบตอนเช้านะครับ
ทำไง
จัดอีกเมื่อไหร่
ทำอย่างไร
เข้าไปที่เพจสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลพบุรี
เข้าไปในเพจปุ๊บเลยเจอข้อมูลเลย
ใช่จะเจอ
รับบิบกันแต่เช้านะครับ
ข่าวสารดีๆ
ถูกต้องแปะลิงก์ XX69 อะไรประมาณนี้ไว้เลย
ดีนะ ดีครับดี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 
คนละเรื่องใช่ไหมล้อเล่นนะคะ
ชอบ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  ตอนนี้ครับ
อันนี้เป็น
วันนี้ผมบอกเลยว่าอากาศนั้นครับกำลังดีนะไม่ร้อนมากไม่ร้อนมาก
จุด เช็ค บิบนะครับแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวพอสายๆหน่อยพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยโหวิ่งสบายสัมผัสบรรยากาศของน้ำตกความสวยงามนะครับ
ก็จุด ผลการแข่งขันนะครับ
ท่ามกลางธรรมชาติแห่งนี้เลย
แล้ว
ลพบุรีมีหลายอย่างนะเอาแล้วอะไรว่ามา
แล้วอีกอย่างหนึ่งต้องบอกก่อนว่า
สวัสดีครับท่าน ถามนะครับเจ้าของพื้นที่สถานที่นะครับใกล้ๆตรงนี้ครับตอนนี้ท่านก็มาร่วมงานกับเราด้วยนะครับ
วันนี้เรามาวิ่งฮาล์ฟ
สวัสดีด้วยนะค
วันนี้ท่านนายอำเภอนะครับ
มาราธอนนะครับของ
ะ
รูปหล่อใจดีครับ นะครับท่านนี้นะครับก็
จังหวัดลพบุรีนะครับ
ครับสถานที่ตอนนี้ก็เดินทางกันมาเรื่อยๆนะครับก็ในเวลา 05.00 นะครับเราก็เข้าสู่ในช่วงของพิธีการกันนะครับ
ค่ะ
แหมงานแบบนี้
อยากจะเอามาผูกข้อมือสักลูกสองลูก
วันนี้ลงกี่โลครับ
ถ้าผูกก็ต้องวิ่งนะ
10 โล
ทาง
ถ้าผูกต้องวิ่งนะ
เช่นเดิม
นั้นยืนเป็นพิธีกรเงียบๆดีกว่า
นางฟ้า 10โล
ถ้าผูกต้องวิ่งบอกให้นี่ถ้าผูกต้องวิ่งเพราะว่าลูกโป่งรันเนอร์เนี่ย pacer เนี่ยเวลาเขาวิ่งเขาจะเห็นจุดสัญลักษณ์นะครับเราวิ่งไปไม่ได้ลงทางเห็นเขาคือถูกต้อง
อะไรนะ จะได้คุ้มๆไงค่าสมัครอันนี้ฟรีนะครับงานนี้ฟรีของจังหวัดลพบุรีนะครับ
คือวิ่งเขาจะตกมาเป็นเส้นทางให้นะครับ คือบริเวณคนเหล่านี้
คนค่อนข้างเยอะมาก
ก็จะเป็นนักวิ่งอยู่แล้ว
ค่ะ
นี้ก็จะเป็นท่านว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว
ค่ะ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเมื่อสัปดาห์เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เมื่อวันประมาณวันพุธพฤหัสท่านไปอยู่ชลบุรีนะ
นี่อันนี้ครับ แก๊ง ลูกโป่ง
ไปทำอะไรจ๊ะ
รันเนอร์นะครับเป็น pacer วันนี้นะครับ
ท่านไป เดินพิธีเปิดกีฬาเยาวชนแห่งชาติซึ่งผมเพิ่งกลับมาก็ไปเจอท่านท่านก็มาให้กำลังใจชาวบ้านเนี่ยก็จะไม่เคยเห็นดอกสีขาวแต่มันก็จะร่วงมาแล้วก็กลายเป็นดอกสีเหลืองคือเมื่อมันแก่
ค่ะ ค่ะ
เขาเลยเรียกว่าต้นจำปาจากเมืองมันก็กลายเป็นจำปาแต่จริงๆแล้วคือต้นจำปีสีทอง
ทราบมาว่าเป็นพื้นที่ที่เดียวของจังหวัดลพบุรีของในโลกด้วยซ้ำ
ว่า
ที่มีดอกไม้ชนิดนี้
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็มันใหญ่มากเคยไปเดินไหม ที่เคยเดินรอบหนึ่งที่เดินรอบที่เราเรียนจริงไหมเนี่ย
เคยไม่เคย ยืน
หลอก
เดินแต่บิ๊กซีโลตัส
ปีที่แล้วฉันอยู่ตรงนี้ 10:30
รู้หรือยังว่างานนี้เสร็จบ่ายสอง
อันนี้เป็น
มันไม่ค่อยดีนะร่างกายไม่ค่อยดีนะตอนนี้
ล้อเล่นล้อเล่นอ่ะเดี๋ยวเราจะพยายามให้เร็วที่สุดท่านใดที่วิ่งมาถึงจุดเส้นชัยแล้วรู้ตัวว่าตัวเองติดอันดับทำยังไงต่อพี่ปุ้ย
ต้องมาครับมารายงานตัว มาเสร็จแล้วก็มารายงานตัวเพิ่งอยู่บริเวณเวทีใกล้ๆตรงนี้จะมีเจ้าที่คอยเรียก
ค่ะ ซึ่งมีรางวัลที่จะได้รับเงินรางวัลด้วย
สวัสดีครับ เป็นไงพี่วันนี้ พร้อมไหมครับ
ท่านใดที่มาถึงแล้วนะคะทำการรายงานตัว
พร้อมดิ แฟร์แล้วด้วย
อ๋อมาแต่เมื่อเช้ามาเมื่อเช้า
เสร็จปุ๊บ แล้วก็เตรียมขึ้นไปรับรางวัลข้างบนพี่ปุ้ย
นอนบ้านครับนอนบ้าน
อ๋อ
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทางแรงลม ผลิดอกสีแดงน่าชวนชมล้อมแมลงมาดมทั่วทั้งป่า บุษบาตาคมไว้ผมยาว เริ่มโตเต็มสาวเบ้าไม่พองใครใครก็อยากจะลิ้มลองบุษบาสวยสองสวยเกินใคร
วิ่ง 21 โลนะครับ 400 สล็อต
และก็เป็นโลโก้ของการแข่งขันครั้งนี้นะครับ แตะเลยครับท่านแตะเลยว้าวขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ครับนี่ครับเหรียญครับความสวยงามนะครับ ถือว่าเป็นการเปิดอย่างเป็นทางการ ลพบุรีฮาล์ฟมาราธอน
ตอนนี้เรารอปล่อยตัว 21K นะครับ ตี 5:20 ก็ คนก็ประมาณ 400 คนครับ
หลงเนี่ยฟังเสียงไปก่อนฟังเสียงไปเรื่อยๆ
รอปล่อยตัวนะครับอันนี้
เดี๋ยวเราไปดูกันครับในบริเวณจุดปล่อยตัวนะครับเราจะปล่อยตัวในระยะแรก
นี่เราอยู่กับพี่เบียร์วันนี้
ครับโอเค
สบายสบาย
สบายสบายครับ
ปล่อยตัวในระยะ 20 กิโลเมตร
สบายสบายสักเพจ4พอนะพี่
ซึ่งเป็นรุ่นที่ แสดงว่าฉันหลอกแกฉันยังไม่ถึง ข้างหน้าคือจุดปล่อยตัว
ไม่ต้องถ่ายก็ได้ กองเชียร์กองเชียร์
เอาละครับเดี๋ยวเราก็จะมาปล่อยตัวกันครับในระยะ ถือว่าเป็นระยะเยอะที่สุดที่ 7.5 กิโลเมตรของการแข่งขัน วิ่งลพบุรีฮาล์ฟมาราธอน ครับว่าที่ร้อยตรีสุพจน์แก้ว เหลือเวลาเท่าไหร่ครับ1 นาทีแล้วนะครับ เหลือเวลาเท่าไหร่1 นาทีแล้วนะฮะ
จุดให้น้ำแรก2 กิโลครับ โหเหนื่อย เข้ากิโลที่4นะครับ แต่ยังมีไฟ กิโลเมตรที่6นะครับ อากาศเริ่ม ร้อน เข้ากิโลเมตรที่7นะครับ นี่มีพี่ นักวิ่งอยู่ข้างหน้าเรา หนึ่งท่านนะครับ ขอกลับไปด้วยครับพี่ กิโลเมตรที่7นะครับ อ๋อเหนื่อย จุดบริการน้ำ กิโลที่ 8.3 ต้องกินทุก station เลยครับเนี่ย ดีครับ เข้าไปเยอะกันยังอ่ะ
เยอะแล้วครับพี่
โอ้ อะไรวะ โม้แล้วเนี่ย วิ่งกลับวังม่วง กิโลเมตรที่9ครับ น่าจะอยู่ประมาณ50คน โอ้ยเหนื่อย เหนื่อย เหนื่อย วันนี้เพชรเฉลี่ย 4.2 โคตรเหนื่อย แต่ชอบครับ โอ้ไป กิโลเมตรที่11ครับ บรรยากาศ โคตรเหนื่อย นี่ครับ น่าจะเป็น ที่หนึ่งของ ผู้หญิงนะครับเนี่ยโอ้โหวิ่งไง โอ้ กิโลเมตรที่14ครับ โอ้ เมื่อกี้ เจอเนินมาโห ประมาณ 2-3 กิโลอ่ะ โอ้ ไม่ไหว เหนื่อยจัด กิโลเมตรที่16ครับ พี่บิง นำเราไปกัน พี่คนนี้เขา ที่สองอ ผู้หญิง วิ่งเก่งมาก เหนื่อย เป็น นักวิ่งระยะ10 โลครับ สวัสดีครับ จุดให้น้ำกิโลที่18น้ำเยอะมากครับที่นี่2 กิโลตามมาตรฐานเลย
ชายและหญิงนะครับ คุณวทัญญูจันทเคลิ้มและคุณวันวิสายิ้มประเสริฐน้องโบ ครับได้ยินเสียงนี้นะครับ
ชั่วโมง46ครับ เหนื่อยมากเลย
รางวัล overall นะคะเราทำการแจกเป็นหอมแดงหนึ่งถุงนะคะแล้วก็หอมใหญ่หนึ่งถุงถูกต้องไหมคะก้อย นักวิ่งกลับบ้านเลยนะแจกแบบนี้
เล่นเกม
18จาก 100 รุ่นอายุ
มีเล่นเกมแจกของ
โอ้โห
มะละกอของเรานะคะที่ทำการแจกรางวัลเนี่ยจะบอกก่อนว่าถ้าใครไม่
โคตรเถื่อน
ไม่ใช่มะละกอธรรมดา
ทานเลย เป็นยังไง
เป็นมะละกอพิเศษ
รู้ไหมว่าไม่ใส่สารกันบูดนะแต่ว่าอยู่ได้3 อาทิตย์
ผู้หญิงไปไหนวะเนี่ย
ไม่บูด
ไม่เหลือ
แป๊บนึงนะได้เท่าไหร่ ดี
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะสถานีตำรวจภูธร
ประโยชน์ได้
อำเภอชัยบาดาลด้วย
ชั่วโมง 46 18อายุ
ที่มาอำนวยความสะดวกในเรื่องของความปลอดภัยนะคะในการดูแลการจราจรหรือว่าความปลอดภัยของพี่ๆนักวิ่งทุกท่านขอบคุณด้วยนะคะ
ได้เลยละ 18 เหนื่อย ดูน้ำป่ะ ครับ การแข่งขันโทษนะครับ
กี่ female ใช่ไหม
แล้วเราต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีครับท่านว่าที่ร้อยตรีสกลเพชรแก้วครับเป็นผู้มอบรางวัลนะครับในประเภทอวชาย
อุ้ย female เพิ่งเข้าสามคนเอง เออ กี่ได้แน่นอน
21 กิโลเมตรนะครับ
กี่ได้แน่นอน
อวชายได้แก่คุณ และหลังจากจบการมอบของผู้หญิงชายครับจะเป็นเรื่องของผู้หญิงนะ
ค่ะ
จะขออนุญาตเรียนเชิญท่านสสวรวงศ์
เหนื่อย